สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาดูเป็ดยามดึกนะครับ เพิ่งเทอาหารเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราปล่อยให้เดินนะครับ ปล่อยให้เดินเข้าหากันสองสองคอกนะครับ คอกหมูนะครับ เป็นคอกหมูอยู่ ใครที่ดูผมอยู่ที่ไหน คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ แล้วเลี้ยงกันอยู่กี่ตัวนะครับ ใครหรือใครที่กำลังจะหาอาชีพเสริม หรือใครที่ทำงานอยู่ต่างแดน หรือใครที่ เลี้ยงทำงานอยู่ต่างจังหวัด หรือยังไงดีอะอยากจะเลี้ยงทิปไปก่อนนะครับ ลองศึกษาหาความรู้ไปเยอะๆ เผื่อวันหนึ่งได้ออกมาเป็นเจ้านายตัวเอง เจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันหนึ่งจะก้าวจะเติบโตจะอะไรได้ มันไม่เกี่ยวกับใครทำก่อนทำทีหลังนะครับ โตได้โตเลยนะครับ ของเราก็ยังไงดีอะเหมือนกับมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครได้สนใจใครสักเท่าไหร่ สนใจก็มีแต่ปัญหานะครับ ก็เลยไม่ค่อยยุ่งกับใคร ก็มาเรื่อยๆ มาแบบไม่อายใคร เพราะว่าเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเราใช้ชื่อเราหมดนะครับ ของฟาร์มหมดนะครับ คู่ค้าก็ของเรา ชื่อฟาร์มก็ของเอกสารฟาร์มก็ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถลาอะไรต่อมีอะไรก็ของเราหมด ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับใครนะครับ ใครที่อยากจะเป็นรายใหญ่อยากเป็นรายอะไรก็เป็นไปนะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ มีดีบ้างสะดุดบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไปนะครับ ที่อันนี้ก็มาสื่อให้ดูนะครับว่า ในวันหนึ่งคนที่เข้ามาหวังจะพึ่งแต่เรา เราก็เลยคิดว่าเราทำเองดีกว่านะครับ เพราะเงินที่เราซื้ออาหารไปให้ท่าน อ่า ยังไงดีอ่ะ เราซื้อมาเลี้ยงของเราเองดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาแล้ว หวังที่จะพึ่งแต่เราอย่างเดียวเนี่ย เราบางทีเราก็ปวดหัวนะครับ ต้องต้องเข้าใจเราด้วยนะครับ เพราะว่าท่านมาแบบยังไงอะแบบ แบบน่าปวดหัวเราก็ปวดหัวนะ มาแบบสบายสบายเราก็สบายด้วยนะครับ บางทีก็เลยลองดูนะครับ ลองดูว่าพื้นที่ผมยังมีเยอะ พื้นที่ผมยังมีเยอะนะครับ เลยเล้าหมูไปก็ยังมีเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเยอะไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ เราทำเราลุยได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยกะว่าเผื่อลุยเองนะครับ เพราะว่าบางที มันก็เหนื่อยเหนื่อยกับการที่แบบต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าทำเองเลยจะดีกว่าไหม จะลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่ คิดว่าตัวเอง ไหว ก็ค่อยเลี้ยงนะครับถ้าไม่ไหวอย่าเลี้ยงเลยนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้มา แบบยังไงอะสะดุดพอสะดุดปุ๊บมันก็ไปเป็นภาระ นะภาระผม แล้วก็ ภาระเพื่อนร่วมทีมด้วยคือเป็ดถ้าเป็ดไม่โต งานมันก็จะไปถมคิวตัวเองออกไม่ได้ออกก็ไปถมคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ อยากให้เข้าใจด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดอยู่แบบเข้าใจกันมันจะไม่มีปัญหากัน แต่ถ้าเกิดอยู่แบบไม่เข้าใจกันมันจะมีปัญหากันทันทีนะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรและท่านที่ อยากจะเลี้ยง ให้เข้าใจด้วยว่าเป็ดมันกินเยอะนะครับ แต่ถ้าถึงเวลาจับ ท่านเลี้ยงตามกำหนดได้จับมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดถึงกำหนดจับเป็ดท่านยังลังยังแกน น้ำหนักไม่มีมันก็ไม่ได้จับมันก็ไปถมคนอื่นนะครับ แต่ยิ่งเข้าหน้าฝนนะครับ <coughs> ยิ่งเข้าหน้าฝนถ้าไม่เจ๋งจริง ก็ดูดีๆนะครับ เพราะโรคอาจจะมากับฝนจะมากับหลายๆอย่างได้เราอยากให้ท่าน ได้กำไรนะครับที่ผมพูดผมชี้ นำหรืออะไรต่อมีอะไรคือผมอยากให้ทุกท่านได้กำไรนะครับ ไม่อยากให้ท่านขาดทุนนะครับ ท่านได้กำไรผมมีรอยยิ้มนะเพราะว่าผมเห็นรอยยิ้มของพวกท่านผมก็ดีใจแล้วนะครับ ไม่ต้องมาห่วงผมนะผมได้กำไรขาดทุนไม่ต้องมาห่วง ห่วงแต่ตัวท่านนะเท่านั้นนะครับเพราะผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในวงการเป็ดนี่คือได้กำไรทุกคนและอยู่ได้แบบแบบสง่างามอะนะครับมันยังไงอะ ไม่ใช่ว่าตัวผมมีกำไรแต่พวกท่านขาดทุนก็มันก็ไม่ใช่นะ มันต้องได้คนละนิดคนละหน่อยหรือพวกท่านได้เยอะผม ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ผมอยากให้วงการเป็ดมันอยู่ได้แบบยาวๆนะครับ ถ้าวงการเป็ดอยู่ได้กันแบบยาวๆแล้ว ยังไงอะ อ่า มัน มันไม่ต้องหาคนเลี้ยงยากอะมันอยู่ในกลุ่มตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันเหมือนกับ ยังไงอะเหมือนกับเราสร้างอาชีพให้เขาเนาะ แล้วเขาก็อยู่กับเราแบบสบายอย่างเงี้ยผมดีใจนะลูกฟาร์มผมพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนอะไรเงี้ยทักเข้ามาแต่ผมไม่ได้ตอบนะ ผมตอบช้ามากเลยลูกลูกฟาร์มผมนี่แบบจนยอมอ่ะนะ ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรบางคนแบบ ทักเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ตอบไม่มีเวลาจริงๆผมขับรถเยอะนะครับไปส่งของเยอะ อยากจะปล่อยคลิปยังไม่ได้ปล่อยเลยบางทีนะครับ ก็หลายๆอย่างอยากจะเล่าสู่กันฟังนะ ไม่ได้ตอบใครไม่ได้อะไรใครอย่าว่ากันผมเจอมาเยอะแล้วเจอโดนด่าเยอะแล้วโดนอีกนิดอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆเราไม่ได้ไปโกงใครนะครับเราทำของเราเองทำของเราจริง แล้วเราก็ไม่ได้ไปโกงใครอยู่แล้วนะครับอย่างช่างมาเนี่ยช่างมาทำงานที่ฟาร์มเนี่ย แทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับแทบจะไม่ได้เจอกันเลย เพราะผมไม่ค่อยได้อยู่จริงๆ เอาเป็นว่า อยากให้เกษตรกร พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คนที่อยากจะเลี้ยงและคนที่เลี้ยงอยู่มีกำไรเนาะ ใครที่เลี้ยงอยู่ที่ไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็เลี้ยงกันกี่ตัว นะ ช่วงหน้าฝนนี้วาง หมากวางสถานการณ์กันยังไงบ้าง ก็แนะนำกันมา เนาะแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันผมไม่ใช่ผมเก่งนะ ไม่ใช่ว่าผมเลิศอะไรนะผมก็ธรรมดาสามัญชนนี่แหละไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับ ไม่ได้สนใจใครไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรามี ตลาดมีคู่ค้าอันไหนออกได้เราต้องออกนะครับ ไปได้เราต้องไปเราเพราะเราอยากให้ อยากให้แบบ ทุกคนอยู่ได้แล้วก็ไป ด้วยกันที่แบบ มีแต่รอยยิ้มอะนะครับจะพยายามทำให้ได้ไม่รู้จะ ได้ขนาดไหนเราก็ไม่รู้เนาะ แต่วันนี้เราก็มากวนยามดึกเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมอยากจะถ่ายทอดแล้วอยากจะเล่าสู่กันฟังในเรื่องหน้าฝนเฉยๆเนาะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมีกำไร ใครที่ คิดว่า ทุนไม่เยอะในช่วงหน้าฝนอย่าเพิ่งลุย ไว้ไปลุยหน้าหนาวนะ ท่านไปเลี้ยงช่วงเดือนตุลาไปจับปีใหม่ นะครับ หรือไปเลี้ยง เดือนกันยาไปจับเดือน ธันวาอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นมันจะดีกว่า ไปเลี้ยงช่วงฝนชุกๆเนี่ย แล้วก็ ไปจับช่วงหนาวก็จะดีนะครับหรือจะไปเลี้ยงเดือน ตุลาไปแล้วอ่ะตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเลี้ยงได้หมดเลยนะครับยังไงก็ไม่พอขาย เนาะ ส่วนใครที่ลงตลอดเลี้ยงอยู่ตลอดคุณก็ได้คิวตลอด ส่วนใครที่ เอ่อเขาเรียกไงดีไม่เลี้ยง ในช่วงฝนแล้วจะไปเลี้ยงในช่วงอื่นอย่างเงี้ยก็จะได้คิวเยอะยากๆนิดนึง เพราะว่าลำบากก็ลำบากด้วยกัน สบายก็สบายด้วยกันนะแต่สำหรับมือใหม่ที่ทุนยังไม่เยอะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเลี้ยงนะ โอเคคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้ไปจริงๆแล้วตอนนี้นะครับขอพักผ่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ